โอเคเรามีการเอ้ยเดี๋ยว อึ๊บโอเค อันนี้ไม่เกี่ยว ลบทิ้งไปอันนี้ไม่เกี่ยว โอเค แต่ที่จริงตรงนี้มันเป็นตัวละครผมนะเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะโอเคมันคือ Roblox คือ คือเราต้องกันฐานเอาไว้ ซึ่ง โปแลนด์จะบุกครับโปแลนด์จะบุก แต่เยอรมันนั้น นี่มีจุดตรงนี้อีก รัสเซีย อึบอึบ นั่นแหละ จะบุกตรงนี้เข้าด้วยกัน จะมีการบุกตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็ได้เวลาเยอรมันจะบุกแล้วครับ เยอรมันเอาสีนี้เนาะ เยอรมันได้ตีเอ้ยแบบ เอา เอาให้มันสี่สิบสี่สิบสี่สิบโอเค เยอรมันนั้นได้บุกลุกที่ตามสัญญาไว้จนได้ อ่ะฮะ โอเคนี่แม้แต่สีมันจะไม่เหมือนก็จริง นี่คือเยอรมันบุกก่อนนะ ตบมือทำเพื่ออะไรวะ และ และโปแลนด์นั้นก็ก็ไม่น้อยหน้านี่บุกกลับบุกกลับไม่โกง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเยอรมันได้หรอกครับมันกากอะ มันกาก มันกาก หลังจากนั้นสรุป <coughs> ว่า จะแบ่งครึ่งกัน รัสเซียเอาเป็นสีเขียวเออรีบรีบรีบโอเค แล้วก็มีการบุกตรงนี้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 อ่ะตรงนี้ โอเคตรงนี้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  แต่โปแลนด์ก็ตอบโต้กลับอย่างกระทันหินกระทันหัน อย่างกระทันหัน บนลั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 นเวลเล่นโคตรมั่วเลย ไปลาก่อนเฮ้ย ไป บัก โอเคเล่นโคตรมั่ว อ่ะจริงๆนะเล่นโคตรมั่ว บนลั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 นเวลันเว ไหนอ่ะ บนบนบนลันลันเวลันเว บนลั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 นเวลันเว นี่คือรูปล่าสุดที่ผมถ่ายมาได้ ฮะเช็คดู บนลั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 นเวลันเวบนตกควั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 กแตก โอเค ติ๊กถูก แล้วก็แล้วแล้วก็ ใช้ไม่ได้อย่างก็ต้อง จำยมยมยมยายาเมยา มึงอยู่ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว บนลันลันลันเวลันเว บุตรแควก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  ไม่ได้แฮะ อ่ะฮะ อันนี้ ไม่รู้อะไร อ่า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  อ่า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  เอาคลิปนี้ไปหลอกคน อันอันเอาเอาคลิปนี้ไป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 หลอกคน นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับน้องมังกรเสื้อเอ้ นี่นะครับน้องมังกรเสื้อสีส้มครับ น้องมังกรเสื้อสีส้มครับ กูเล่นเชียร์อะไรอยู่วะ เปิดตกควักควักควักเอ้ยไม่มีอะไรทำเลย จบ